สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในเสาร์ของมือวันที่เจ็ด เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางค่ะ ในคลิปนี้นะคะมีสองแนวทางที่แอดนำมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนนะคะพี่น้องคะกับที่มีแนวทางของ เซียนกาฬสินธุ์นะคะเซียนกาฬสินธุ์เนี่ยแนวทางแล้วเขามาสองงวดแล้วว่าสั่นพี่น้องงวดที่ผ่านมานี่เขามาเป็นตัวกลับสามศูนย์นะคะสำหรับเซียนกาฬสินธุ์ค่ะเพิ่นก็เลยมาว่างแนวทางเป็นงวดแรกนะคะและการแนวทางต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ หลวงพี่ขุนหาญนะคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของหลวงพี่ขุนหาญเขามาเป็นศูนย์สามนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้แอดก็เลยได้นำสองแนวทางสองอาจารย์ค่ะมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนเป็นแนวทางนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางทั้งสองท่านสองอาจารย์มื้อนี้สิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการค่ะหลวงพี่
อ่าเจริญพร
ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นกะ
เป็นจังไดเป็นจังได
เออของหลวงพี่โอ้ยเขาตรงเนาะค่ะหลวงพี่เนาะ เอฟ ซี เพิ่นบอกให้ตามตั้งแต่ตองหวดพุ่นนี่แหละค่ะหลวงพี่
บ่ค่อยช่วงนี้ค่อยว่างงานศพสามสี่ศพ
อืม ค่ะหลวงพี่
แล้วก็งานบวชอีกอืม
ค่ะ
ถ้าถ้าจะว่างก็ช่วงนี่แหละช่วงเราทุ่มสองทุ่ม นั่นแหละ
อ๋อ
ถึงจะว่างอ่าถึงโทรสะดวกไง
อ๋อ
ถ้า ถ้าช่วงเช้าช่วงบ่าย เนี่ย
โอ้ติดงานบ่ค่ะหลวงพี่
ใช่ติดงาน
อืม โอ้ช่วงนี้งานหลายกะไอ้ทั้งสี่ใกล้เข้าพรรษาพร้อมเนาะค่ะหลวงพี่เนาะ
แมน
จ้ะ
อ้าวพร้อมเนาะ
พร้อมค่ะ
เอ่ออันอันนี้ให้ให้เลข บนก่อนนะเลขล่างเดี๋ยวตามหลัง
ได้ค่ะ
เพราะว่ายังไม่ได้คำนวณเลขล่างเลย
อ๋อ <laughs> เพราะว่างานยุ่งเนาะค่ะหลวงพี่
แมน
ค่ะได้ค่ะหลวงพี่
อ่า อ่าวิ่งลูดบนเก้ากับแปด
วิ่งรูดบนเก้ากับแปดค่ะ
อ่าวงกลมที่เก้า
ค่ะ
อ่าจับคู่เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ค่ะ
เก้าหก
เก้าหกค่ะ
เก้าห้า
เก้าห้าค่ะ
เก้าแปด
เก้าแปดค่ะ
ทีนี้สามตัวศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้าค่ะ
แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์ค่ะ
ห้าเก้าหก
ห้าเก้าหกค่ะ
ทีนี้ วงกลมไปที่แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์ค่ะ
อ่าสองตัวก็เก้าศูนย์
ค่ะ
กับเก้าแปด
ค่ะ
ครับ
อืมหลวงพี่คะบัดนี้ขันน้ำมนต์นี่สิได้มื้อใดนะคะหลวงพี่
ขันน้ำมันขันน้ำมันก็ ตอนนี้วันอย่างเดียวเบิ่งก่อน
มื้อนี้วันที่หกค่ะ
ต้อง ที่หก
จ้ะ
ขันน้ำมนต์วันที่ อืมสิบสี่อ่ะ
อ๋อขันน้ำมนต์วันที่สิบสี่
ใช่สิบสี่
จ้ะได้ได้ค่ะสิได้แจ้ง เอฟ ซี เพิ่นมีผู้หนึ่งเพิ่นถามขันน้ำมนต์ทุกงวด
ครับครับ
ของหลวงพี่นะคะ อ่าขันน้ำมนต์วันที่สิบสี่เนาะค่ะเนาะ
สิบสี่สิบสี่ ประมาณถ้าจะส่งให้ประมาณ สองทุ่มหรือสามทุ่มนี่แหละถึงจะได้ส่งให้นะขันน้ำมนต์เพราะว่าจะทำทำช่วงประมาณทุ่มหนึ่ง
อ๋อ โอ้ขน่อยก็สิโทรหาหลวงพี่ช่วงอ่าวันที่สิบห้าก็ได้เนาะค่ะหลวงพี่เนาะ
ครับครับ
ได้ค่ะหลวงพี่
โอเค
จ้าขอบคุณหลวงพี่ค่ะรบกวนเลยค่ะมื้อนี้ค่ะ กราบนมัสการนะคะหลวงพี่ขอบคุณค่ะ
เจริญพ
ค่ะ
ร
สวัสดีค่ะเซียนค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อันเซียนหยังเนาะนี่ค่ะ
เซียนกาฬสินธุ์นะครับ
โอ้เซียนกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะ
ครับ
อืมอันเซียนกาฬสินธุ์อ่าแนวทางของเซียนนี่เป็นคำนวณเนาะค่ะเนาะ
ครับนี่คำนวณ
จ้าเขามาจังหวัดแล้วนะคะอันขออนุญาตถามในอยเด้อค่ะเซียนค่ะ
เออถึงวันงานเขาสามศูนย์
อ๋อค่ะ เขาเขาจังหวัดแล้วก็ค่ะเซียน
ครับ สองงวด
สองงวดอ๋อได้ค่ะเมื่อหนึ่งหันเขาสามศูนย์เนาะค่ะเซียนเนาะ
เมื่อก่อนเขาสี่สอง
อ๋อค่ะค่ะค่ะโอ้ขอบคุณหลายๆที่เซียนโทรมาวันนี้เนาะค่ะ
ครับ
เอา อันอัน
เอา
งวดนี้เนาะค่ะเซียนเนาะบัดนี้
เออพร้อมแล้วบ่
พร้อมค่ะ
แปดห้า
แปดห้าค่ะ
สี่เก้า
สี่เก้าค่ะ
แล้วก็เก้าสอง
เก้าสองค่ะ
สามแปด
สามแปดค่ะ
ครับนี่แหละบนมีชุดนี้ข้างล่างมีคู่เดียวคือศูนย์สามเลยครับเด้อ
ล่างศูนย์สามนะคะ
ครับตัวเก่า
อ๋อตัวเก่ากับมาได้คือกันเนาะค่ะเซียนเนาะ
มันโค้งมาตัวเก่า
อืมจ้ะ
ครับครับเอาลองเบิ่ง
อันเซียนคะอ่าชุดสามโตมีบ่คะเซียนคะ
เอามีอยู่
จ้า มีตัวใดเนาะค่ะ
ชุดสามตัวเลยมี หกแปดห้า
หกแปดห้าค่ะ
ครับผมที่นั่นแหละชุดสามตัว
สามตัวมีคู่เดียวนะคะ
ครับผม
เออ อันเซียนคะอันคนคนเงินหน่อยมื้อนี้อยากซื้อสิสิเอาตัวใดคะเซียนคะอันที่เซียนมักส่วนตัว หรือว่า
นักครบ
ค่ะ
นักเข้าสองครับ
นักเก้าสองนะคะ
ครับ
อ๋อเอาเซียนเซียนเซียนบัดนี้ถามอีกจังหน่อยอ่าชุดบนนี่มันสิมาล่างได้บ่มีโอกาสได้บ่คะ
ลองคือ ครับโดยมากลงรางกับนี่
อ๋อ
หางก็ลงรางหางว่าก็ขึ้นบน แบบว่า
อ๋อ
เขาบนอยู่ว่าวันวันจะแล่นลงมาแต่วันมันแล่นลงมา
จ้ะ อัน
ทีนี้ล่างก็คือศูนย์สามนะงวดนี้
จ้ะแต่ว่าล่างนี่มีโอกาสขึ้นบนได้บ่คะเซียนคะ
ครับ นี่คือคือกันครับ
เฮาก็
ขึ้นได้อยู่
ซื้อเพื่อไว้เนาะบนล่างเนาะค่ะเซียนเนาะ
ครับบวกบนล่างไว้นั่นล่ะ
จ้ะเซียน
ช่องไหนเนาะครับนี่ที่เขียนไว้นี่
เบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
จ้าจ้า จ้าขอบคุณนะคะเซียนขอบคุณหลายๆนะคะโชคดีค่ะเซียน
ครับ โชคดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางมีสองแนวทางนะคะแนวทางแรกเนี่ยที่แอดนำมาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องฟังก็คือของอ่าเซียนกาฬสินธุ์นะคะพี่น้องคะเซียนกาฬสินธุ์งวดที่ผ่านมาเล่าว่าเขาสามศูนย์ว่าสั่นพี่น้องคะงวดนี้เรามาวางแนวทางเป็นงวดแรกเนาะพี่น้องเนาะ เอาชุดบนค่ะพี่น้องชุดบนนะคะหกแปดห้า แปดห้า สี่เก้า เก้าสองกับสามแปดนะคะ เพิ่นเน้นให้เก้าสองนะคะพี่น้องคะส่วนล่างนี่ศูนย์สาม ศูนย์สามเม็ดเดียวค่ะพี่น้องคะศูนย์สามเม็ดเดียวนะคะอันนี้แนวทางของเซียนกาฬสินธุ์ว่างแนวทางเป็นงวดแรกเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ แนวทางต่อมานะคะพี่น้องคะเป็นแนวทางของหลวงพี่ขุนหาญนะคะพี่น้องคะ อ่าชุดนี้เป็นบนนะคะชุดนี้เป็นบนหลวงพี่ว่าเอาบนไปก่อนนะคะพี่น้องคะ เอาชุดบนค่ะบนวิ่งรูดเก้ากับแปดนะคะเน้นเก้าค่ะแนวทางมื้อนี้นะคะมีศูนย์ เก้า ห้า แปด เก้า ศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า เก้า แปด หลวงพี่แล้ววงกลมแปด เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์กับเก้า แปดเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนพิจารณาเบิ่งสำหรับแนวทางทั้งสองแนวทางสองอาจารย์นะคะ ตัวเลขทุกตัวนำมาเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อถ้าพ่อแม่พี่น้องมักนะคะ ทั้งสองแนวทางนี่นะคะ อย่าลืมนำไปหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ผู้ละใบสองใบนะคะ พี่น้องคะหาเทียมมีโชคอ่าไปน้ำกันนะคะพ่อแม่พี่น้องบ่แน่พี่น้องคะ เศรษฐีหน้าใหม่คนต่อไปอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็เป็นไปได้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้เบิดนะคะพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมค่ะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ เอาคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะ ที่เขามารับชมรับฟังนะคะจึงใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคน โชคโชคมันมันลำลำด้วยแห้งๆปังๆค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลมื้อนี้นะคะ ขอบบุญขอบคุณทั้งสองแนวทางสองอาจารย์เลยนะคะ ขอบบุญขอบคุณเซียนกาฬสินธุ์ค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลวงพี่ขุนหาญค่ะ เอาสำหรับเบิ่งแล้วรวยก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ พี่น้องคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ